ผมมาแกะกล่อง <laughs> ตอนนี้นะครับผมสั่งไอ้นี่มานะครับมันเป็นขาตั้งหน้าจอคอมถ้าใครสังเกตดูข้างบนนะเห็นไหมคอมผมมีสองเครื่องแล้วก็สองหน้าจอคือผมจะใช้จอหนึ่งเป็นแนวตั้งเพื่ออ่านคอมเมนต์นะครับซึ่งตอนนี้มันเป็นแนวนอนอยู่มันอ่านคอมเมนต์ยาก
มีตุ๊กตาไหมล่ะ
ฮะ
มีตุ๊กตาไหม
อ่าเอาสวัสดีครับ ผมมาแกะกล่อง <laughs> อ่ามาอ่าสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้นะครับผมสั่งไอ้นี่มานะครับมันเป็นขาตั้งหน้าจอคอมถ้าใครสังเกตดูข้างบนนะเห็นไหมคอมผมมีสองเครื่องแล้วก็สองหน้าจอคือผมจะใช้จอหนึ่งเป็นแนวตั้งเพื่ออ่านคอมเมนต์นะครับซึ่งตอนนี้มันเป็นแนวนอนอยู่มันอ่านคอมเมนต์ยากถ้าใครที่ stream หรือว่าใครที่เคยอ่านคอมเมนต์เนี่ยมันจะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันคอมเมนต์มันจะไหลไวนะครับเพราะในการวางแนวตั้งเนี่ยมันจะทำให้ <laughs> มันจะทำให้เราเนี่ยเห็นคอมเมนต์เยอะขึ้นโอเคไหมเพราะงั้นเนี่ย นี่คือตัวที่ผมสั่งมานะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้มันจะยึดกับขอบโต๊ะนะครับแล้วก็มันจะตั้งจอได้หมุนจอได้นะครับซึ่งง่ายๆคือจอที่ผมใช้อ่ะเป็นจอ Acer นะครับแล้ว Acer เนี่ยมันเป็นแนวนอนอย่างนี้โดยตรงถ้าใครอยากได้แนวตั้งนะครับหลังๆเนี่ยจอใหม่มันจะมีจอที่สำหรับหมุนได้เลยอ่ะหมุนจากนี้เป็นอย่างนี้ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องเปลี่ยนขาตั้งใหม่นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ใช้จอเก่าๆหรือว่ายี่ห้อไหนที่ไม่มีอ่ะอยากจะหมุนกล้องก็ต้องซื้อแบบพวกนี้มานะครับงั้นเดี๋ยวผมจะแกะดูนะครับว่ามันใช้ได้ไหมผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับติดตั้งได้ดีหรือเปล่านะครับถ้าดียังไงก็ลองทำนะครับแต่ถ้าไม่ดีก็ก็ไม่ต้องซื้อโอเคไหมนะเฮ้ยออกมาโคน <laughs> อันนี้แกะเลยไหมโอเค
อืม
เฮ้ยมีดคุณนุอย่าถือมีดคมอ่าคุณนุแกะก่อน
อยากดึงอ่ะ
อยากดึงเหรอ อ่ะดึงเออ
นี่ ได้แล้ว
อันเดียวเองนี่ไงออกแล้ว อุ้ย
ก็เต็มมาเยอะมากหรอ
ใช่เขาใส่มาเยอะมาก
มีตุ๊กตาไหมล่ะ
ฮะ
มีตุ๊กตาไหม
มีอะไรตุ๊กตามานั่งนั่งนั่งตรงนี้นั่งนี้นั่งนี้เอออ่ะ ดึง มีตุ๊กตาไหมไม่มีตุ๊กตาเนี้ยเดี๋ยวคุณนุคุณนุตัดให้เอามือออกก่อนระวังมือ
มีตุ๊กตาเหรอ
ฮะ
มีตุ๊กตาเหรอ
ตุ๊กตาไม่มีอันนี้เฮ้ยมีเปล่าวะเอาพี่เรามีตุ๊กตาไหมในกล่องนี้มีตุ๊กตาไหม
ไอ้ที่น้องก็มีตุ๊กตาไอ้ผมก็มีตุ๊กตา
ใช่เมื่อกี้กล่องเมื่อกี้คุณนุแกะคุณนุก็มีตุ๊กตาทีละกล่องนี้มีไหม
นี่
มีเหรอ โอเคเรามาดูกันว่ากล่องนี้มีตุ๊กตาไหม
ดี
ถ้ามีต้องพีทเอาไหม
เอา
เอา
เอาเอาไปนอนเลย
เอาไว้นอนเหรออืออือ ว้า
ไม่อะไรด้วยอ่ะ
ว มันร่วงมามันร่วงจากกล่องมีตุ๊กตาไหมนะ มีตุ๊กตาไหมนะ
มีตุ๊กตาไหม
ฮะ บอกเร็วบอกกล้องว่ามีตุ๊กตาไหมน้องพีทคิดว่ามีตุ๊กตาไหม
มีตุ๊กตาไหม
คิดว่ามีไหม
มี
โอเคแกะแล้วนะแกะแล้ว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 
เก็บเลย
เออเปิดเลยมานั่งตรงนี้มองมองไม่เห็นหน้าน้องพีทอึ๊บ อึ๊บ
อะไรอ่ะ
ปึ๊บ
อะไรอ่ะ
มีตุ๊กตาไหม
ไม่มี
<laughs> มีไหม มีไหม
ไม่มี
เอาตกลงมีไม่มีไม่ไม่มีตุ๊กตาทุกคนมันเป็นกล่องอันนี้มันเป็นกล่องขาตั้งเมื่อกี้แล้วมีตุ๊กตาได้ไงนี่ไงตุ๊กตา
ใช่
<laughs> นี่ครับทุกคนผมแกะให้ดูนะอุ๊บ มันจะเป็นขาใหญ่ๆแบบนี้เลยโอ้โห โอ้โหดูแล้วแบบ นี่
ไม่
อันนี้เอาไว้ยึดกับหลังหลังคอมนะครับหลังคอมแล้วก็ตอนนี้คือยึดขอบโต๊ะนะครับเห็นไหมอ่ะผมแกะนี่ก่อนมันเป็นโคลัสมาเลยนะ
<laughs>
เกือบตีหน้าเกือบชนหน้าน้องพีท ว้าวนี่ไงเขามายึด แล้วก็นี่จะเป็นขายึดครับมีอันนี้อันนึงอันนี้ขายึดอันนึงแล้วก็อันนี้จะเป็นน็อตพวกประแจพวกน็อตแล้วก็หกเหลี่ยมที่ต้องใช้ในการประกอบนะครับคู่มือมีมาให้นะครับนี่อ่านคู่มือแป๊บนะคู่มือก็บอกว่าก็บอกว่าอะไรน้องพีทนี่เขาบอกว่าประแจอันนี้ เอาแกะประแจคุณนุหน่อย อึ๊บนี่ออกแล้วนี่คือประแจ นี่ครับหกเหลี่ยมก็มีมาให้ขั้นตอนแรกก็บอกว่า
นี่คุณเจ
นี่ครับมันมีบอกเป็นขั้นตอนเป็น step step มาเลยหนึ่งสองสามสี่ขั้นตอนแรกให้ขันน็อตเข้าไปกับตัวนี้ก่อนเอาอันนี้สองอันนี้รวมกันนะครับ อันนั้นคืออะไร อันนั้นคืออะไรบอกบอกพี่คนดูเร็ว
อะไรอ่ะ
อันนี้หงายขึ้นแบบนี้อันนี้คว่ำลง อ่า แบบนี้ใช่ไหมน้องพีท
ใช่
ใช่เหรอใช่ไหมมามันใช่ไหมอ่ะใช่เลยนี่ครับประกอบชิ้นนี้ก่อนนะครับตัวยึดข้างล่าง อ๋อใช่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 อ่าได้แล้วได้แล้วหลังจากนั้นก็หมุนอันนี้ออกอันนี้ตัวยึดยึดกับขอบโต๊ะครับ น่าจะเป็นตัวยึดขอบโต๊ะขอบโต๊ะอยู่นี้เรายึดไปนะครับทีนี้เราก็ยึดกับอันนี้มันจะมีสามรูนะครับสามรูหนึ่งสองสามตรงนี้ซึ่งยึดกับสามรูนี้ อึ๊บหนักอยู่นะ นะครับหนึ่งสองสามพอดีเป๊ะเห็นไหมผมจะยึดเข้าด้วยกันนะครับทุกคนหมดแรงยัง
หมดแรงแล้ว
โอ้หมดแรงแล้วเหรอน้องพีททำอะไรหมดแรงแล้วทำอะไรเมื่อกี้หมดแรงแล้วเหรอ
กินขนม
ฮะ
กินขนม
กินขนมหมดแรงไม่ได้ช่วยคุณเลย
ช่วย
ช่วย <laughs> ช่วยทำอะไรอ่ะ
ช่วยช่วยทำสะอาด
ช่วยอ่านเหรอ เอาอ่านคู่มือให้ฟังหน่อยเร็ว
ไม่ทำสะอาดดีค่ะ
อ่านอ่านทำความสะอาดอ่านคู่มือ
ไม่ทำสะอาด
ไม่เอานี่อ่านคู่มือให้ฟังหน่อยเร็วถืออ่านให้หน่อย
ฮะ
มันอ่านอ่ะมันอ่านว่าอะไรมันอ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกอ่ะ
มันเป็นภาษาอะไรอ่ะภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาไทย
ภาษาอังกฤษหรือเปล่า
ภาษาจีนก็มีนะ
มีภาษาฝรั่งเศสไหม
ไม่อ่ะ
มีภาษาพม่าไหม
ไม่มี
มีภาษาลาวไหม
ไม่มี
มีภาษาเยอรมันไหม
มี
มีเหรอโอ้ก็ภาษาเยอรมันมาด้วยเหรอว่าแล้วทำไมน้องพีทอ่านไม่ออก
ไหนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อีน้ำมันอยู่ตรงนี้
อ๋อไหนให้เอาให้กล้องดูไหนให้กล้องดูภาษาเยอรมันตรงไหนมันก็ไม่เห็นไม่เห็นนะกล้องไม่เห็นหน้าเออ
ตรงนี้
อ๋อภาษาเยอรมันอยู่ตรงนั้นนี่ครับเรายึดตรงนี้ให้แน่นเออนี่ดีกว่าเร็วกว่าเยอะไปแล้วครับเอาตรงเลยทุกคนโคตรพูดมากผมก็เลยอัดคลิปแม่งเลย อ่ะนะครับอันนี้จะเป็นขาหนึ่งซึ่งเมื่อกี้มันจะมีตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับที่ว่ายึดก็คือ
จริงแหละ
ตัวนี้นะครับตัวนี้จะอยู่อย่างนี้ เราจะยึดกับตรงไหนก็ได้นะครับในตัวนี้เหมือนเขาบอกว่าเขาบอกว่าไงน้องพีทมาอ่านให้ฟังเร็วอ่านไม่ออกนี่น้องพีทต้องช่วยอ้าวอะไรวะเขาบอกน้องพีทต้องช่วย เอฟ สี่ คืออะไรอ่ะ เอฟ สี่ โอ้มีอีกเหรอพีท
ฮะ
มันมีอีก
มันมีอีก
ใช่มันมีอีก เอฟ สี่ เนี่ย เอา เอฟ สี่ ลงข้างบนด้วย
มันมีอีก
ใช่มันยังไม่หมดแค่นี้
มันคืออะไรอ่ะ
เอฟ สี่ คือแผ่นยางแผ่นยางใส่ตรงไหนวะน้องพีท อ๋อเข้าใจแล้วอันนี้มันไม่ได้ใช้นี่อ่ะอันนี้มันไม่ได้ใช้เข้าใจไหม
เข้าใจ
อ่าอันนี้มันไม่ได้ใช้อันนี้มันใช้ในกรณีที่แบบว่าเราเจาะโต๊ะแล้วอันนี้เราต้องเจาะโต๊ะไหมวะ เราต้องเจาะโต๊ะไหมน้องพีท
จัด
อ่าไม่แน่นะเราต้องเจาะโต๊ะอยู่นะ โอ้
ว้าว
ว้าว
มันคืออะไร
มันคือเหล็กเหล็กดำ ใช่ไหม เหล็กดำอำมหิต
เด็ก เด็กตั้งอะไรพี่
แต่ผมต้องลองก่อน
ต้องไล่ไม่ติดไม่ได้ก็นักกันเลยพื้น
มันยึดได้ไหมนี้ เอ้ยก็ได้อยู่ครับทุกคนคือรูปแบบนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะมันจะยึดประมาณนี้นะครับขอบโต๊ะประมาณนี้แล้วก็ผมจะเอาจอนะครับ
ก็ตรงนั้นก็ได้
ซึ่งมันมีสองจอมันมีจอใหญ่
ก็ตรงนั้นก็ได้
ตรงนี้แล้วก็จออันนี้ผมจะเอาจอเนี้ยหมุนกลับนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะถอดจอออกมาก่อนแล้วก็ถอดขาตั้งออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาใส่ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเราถอดจอออกมานะครับทุกคนถอดปลั๊กก่อนโอเค อืม อ่ะนะครับนี่ก็เป็นจออันนี้เป็นจอ Acer นะครับยี่สิบสี่นิ้วเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์นะครับผมซื้อมานานแล้วนะครับซื้อมาจอแรกของคอมประกอบคอมเลยตอนนี้ผมจำเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะครับตั้งตั้งแบบนี้เพราะผมต้องถอดข้างหลังออกระวังนะครับตอนต่อเนี่ยพยายามหาอะไรรองนะครับไม่งั้นแตกระวังจอแตกนะเดี๋ยวจะแบบว่าเสียได้สุดท้ายต้องซื้อจอใหม่อยู่ดีจอแตกครับอะไรเงี้ย อืมเรียบร้อยครับมันเป็นล็อกนิดเดียวเองครับจังหวะหมุนผมคิดว่าถ้าให้ผมอ่านง่ายผมจะพลิกอย่างนี้นะก็คือตั้งอย่างนี้อันนี้ ผมจะยึดยังไง ข้างหลังถ้าพลิกแบบนั้นต้องหมุนอีกแนวหนึ่งผมไม่รู้ข้างล่างไม่ต้องตกใจนะครับเห็นกางเกงนี้คือวันสบายๆนะครับช่วยคุณนุชถือหน่อยถือตรงไหนดีถือตรงนั้นแหละโอเคถือไว้ ใช้แรงงานเด็กคุณนุชใช้แรงงานเด็กไหมนี่
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
หมุนไปหมุนมาครับน็อตคนละตัวกัน วันหนึ่ง
ทำไมหมุนไปหมุนมา
ได้วันหนึ่งก็ไม่เสร็จเมื่อกี้หมุนคนละอันกัน เรียบร้อยนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมทุกคนจะเป็นขายึดเนี่ยฮะด้านหลังทุกจอคอมจะเป็นอย่างนี้ครับจุดจุดจุดนะครับแล้วแต่นะครับบางเขาทำรูมาให้เผื่อเลยนะครับทุกคนเห็นไหมเขาทำรูมาให้เผื่อเลยสองรูแล้วก็เขาใส่น็อตมาให้เหลือด้วยนะครับน็อต บางคนบอกว่าเอ้ยน็อตตัวเล็กรูตัวเล็กอันนี้คนละตัวกันนะน็อตเล็กน็อตใหญ่นะครับเพราะเนี่ย เขาแรกคือเขาเผื่อไว้ให้หมดแล้วนะครับใครที่แบบว่าเอามาติดตั้งเนี่ยผมว่ารู้สึกว่าสะดวกนะอ่ะเดี๋ยวไปดูผมเอาติดตั้งขึ้นข้างบนนะครับว่าเป็นยังไงต่อ นี่ครับตอนนี้อันนี้คือผมยังยึดไม่เสร็จนะครับผมยังติดตั้งแค่คร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้เห็นไหมนะครับลำโพงไม่เกี่ยวนะ นี่ครับจะเป็นตัวยึดประมาณนี้ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็จอมันจะเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้ผมยังไม่ตั้งระดับนะครับแล้วก็ยังไม่ยังไม่แบบปรับเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งแล้วก็ปรับให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงต่อนะ อ่ะทุกคนนะครับตอนนี้ผมติดตั้งนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับก็หมุนทางนี้มา อาจจะโชว์ไม่สวยนะครับเข้ามาอาจจะเห็นหมุนได้นะตรงๆหมุนได้นะแต่ต้องต่อสายนะเข้ามาปุ๊บ เห็นสายเออไม่สวยว่ะ อืมเออไหนลองดูนะครับถ้าเข้ามาปุ๊บเห็นสายอย่างนี้ โผล่โผล่เลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยหมุนนะครับเอาว่าตั้งก่อนแล้วกันนะครับดูข้างหน้านะครับข้างหน้าจะเป็นประมาณนี้ผมลืมเปิดให้ดูอ่ะ เสียบปลั๊กแป๊บ อ่ะติดแล้วนะครับจอติดขึ้นมาแล้วเราดูนะครับติดขึ้นมาแล้วครับจอนี้จอหลักที่ผมเล่นอยู่นี่อยู่ <laughs> ตอนนี้ดูป่าโจอยู่ครับแล้วก็อันนี้จออีกจอหนึ่งเดี๋ยวผมจะตั้งจอนี้นะครับเป็นแนว แนวตั้ง นี่ครับเห็นไหม อ่ะตั้งใหม่แล้วเป็นแนวตั้งเพราะทุกอย่างมันจะอยู่ในรูปแบบแนวตั้งอ่ะผมเปิด YouTube ขึ้นมาแบบนี้ มันจะอยู่ในรูปแบบแนวตั้ง แบบนี้เลยแล้วสองจอผมจะใช้ตรงนี้ก็คือแนวนอนแล้วก็แนวตั้ง ผมตั้งใจว่าผมจะซื้อมาอีกจอหนึ่งครับวางฝั่งนี้ ก็เป็นหนึ่ง สองแล้วก็สามจอตรงนี้ครับอ่านคอมเมนต์ทำงานทำงานนะครับก็โอเคนะครับผมประเมินนะครับอ่ะข้างหลังเห็นไหม คือในห้องนี้ผมไม่ได้ทำงานอย่างเดียวนะครับผมทำงานเสร็จผมก็นอนในห้องนี้เลยนะครับผมขี้เกียจไปนอนที่อื่นเอาง่ายคืออยู่ในห้องทำงานทั้งวันทั้งคืนสรุปนะครับสำหรับของที่ซื้อมาวันนี้ จอที่ซื้อมาในราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับที่ขาตั้งจอนะครับพูดผิดเจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ยถือว่าคุ้มผมว่าคุ้มนะครับเพราะว่าบางอันเนี่ยแพงแต่ผมมาเจออันนึงเจ็ดร้อยกว่าบาทถือว่าคุ้มมากนะครับถ้าใครอยากได้นะครับเดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ให้อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับจริงอยากได้สปอนเซอร์เหมือนกันนะแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะซื้อมาอีกหนึ่งอันหรือว่าสองอันเลยนะครับเพราะว่าเอามาใช้สามจอใช้ทุกอันเลยตอนแรกผมคิดว่ามันจะใช้ได้ไม่ดีแต่ดูท่าแล้วคุณภาพก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมชอบนะครับเอาเป็นว่านั่นแหละครับใช้ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้านะครับอยากให้ผมรีวิวอะไรนะครับลองปักไว้ข้างล่างก็ได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์นะครับอยากรีวิววันนี้หน่อยนะครับอยากให้ผมรีวิวไฟรีวิวอะไรก็ได้นะครับรีวิว อะไรอีกวะโฟมอะไรก็ได้นะครับคอมเมนต์ไว้ได้นะครับวันนี้คลิปนี้นะดูจบแล้วนะดูจบแล้วใช่ไหมกดไลค์กดหัวใจแล้วกดแชร์ด้วยนะหัวใจหรือว่าไลค์สำคัญมากฝากกดด้วยนะครับโอเคไหมนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรหรือว่าอาจจะรีวิวห้องก็ได้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ